วันนี้ผมมา present โฟมล้างหน้าครับ อย่างแรกต้องมีชื่อสินค้าครับ อย่างที่สองต้องมีวิธีใช้คำเตือนถ้ามีนะครับ แล้วก็อย่างที่สามขนาดปริมาณสุทธิขนาดบรรจุครับ อย่างที่สี่เลขเครื่องหมาย อย. ครับ เลขสารระบบนะครับ แล้วก็แล้วก็วันเดือนปีผลิต แล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษดาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าที่ผมได้ คือนมโฟร์โมสต์ครับ ซึ่งในนมโฟร์โมสต์มีแคลเซียมสูง วิตามิน บี สิบสอง ถึง สี่ เท่า และมีโอเมก้า สามหกเก้า ทำให้ร่างกายแข็งแรง แถมยังมีรสชาติดี กินง่ายด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วันเดือน วันเดือนปีที่หมดอายุ วันเดือนปีที่ผลิต เอ่อดูโภชนาการ มีมะนาว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์มีน้ำตาล ห้าจุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ผลิตโดยบริษัทอิชิตัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสสมรครับ เราจะมา present โออิชิตัน ดูวันเดือนที่หมดอายุ ดูวันเดือนที่ผลิต ดูโภชนาการ มีมะนาว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์มีน้ำตาล ห้าจุดยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ผลิตโดย โออิชิตัน ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรหมพรพรหมบุตรค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวสินค้า เป็นขนมค่ะ เป็นปาปริก้า ควรก่อนซื้อควรดูคุณค่าทางโภชนาการหนึ่งซองค่ะ แล้วก็ควรดูเลขเลขสิบสามหลักด้านหลังค่ะ แล้วก็ดูส่วนผสมค่ะ แล้วก็ดูอย.ค่ะ ดูน้ำหนักสุทธิ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียธิดาหลงจันทร์
พูดดัง ๆ ไม่ได้ยินเลย
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้จะมานำเสนอการเลือกซื้อสินค้าค่ะ อย่างแรกคือ วันเดือนปีที่ผลิต สองวันเดือนปีที่หมดอายุ สามคำเตือน ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะวันนี้หนูจะมา present เรื่อง มันฝรั่งทอดรสเผ็ดค่ะ อย่างแรกจะเป็นชื่อสินค้า น้ำหนัก ปริมาตรสุทธิฤทธิ์ อันนี้จะเป็น สี่สิบ กรัมค่ะ และอย.ข้อมูลโภชนาการ ฉลากหวานหวานมันเค็มค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะมาดูแป้ง ดูวันเดือนปีหมดอายุ ดูวันเดือนปีที่ผลิต ดูอย.ดูเลขสารระบบ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาซื้อนม อย่างแรกดู วันเดือนปีที่ผลิต อย่างที่สองวันเดือนปีหมดอายุ อย.เลขสารระบบน้ำตาลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนรีทิพย์อสินะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นลิควิดอันนี้นะคะ อันดับแรกต้องมีชื่อสินค้า แล้วก็วิธีใช้แล้วก็ เอ่อ ผลิต นะคะ แล้วก็ต้องมีตรงนี้นะคะ ต้องเป็น เลขสิบสาม หลักนะคะ แล้วก็ต้องมีอย.มีราคา มีคำเตือนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซื้อนมหนึ่งดูอย.สองดูวันเดือนปีที่หมดอายุ สามดูวันที่ผลิตสี่ดูโภชนาการ
ใครยังไม่มี
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะบอกมาบอกวิธีซื้อยา ดูวันเดือนปีหมดอายุครับ สอง ดูอย.ครับ สามดูเลขสารระบบครับ สี่อ่านวิธีใช้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราจะมาดูวิธีการซื้อเลกันนะคะ อย่างแรกจะดูปริมาณ อย่างที่สองจะเป็น ฉลากหวานมันเค็มข้างหลังนะคะ อันที่สาม วันเดือนปีที่ผลิต อันที่สี่ วันหมดอายุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาซื้อแป้งครับ อันดับแรกเราจะดูอย.อันดับที่สองเราจะดู วันเดือนปีเกิดที่หมดอายุ อันดับที่สาม วันเดือนปีเกิดที่ผลิต
อันดับที่สี่ ดูโภชนาการ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยาอาสาแทนค่ะ วันนี้หนูจะมา วิธีการซื้อเลค่ะ หนึ่งดูปริมาณ สองดูฉลาก หวานมันเค็ม สามวันเดือนปีที่ผลิต สี่ วันเดือนปีที่หมดอายุ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงตีทิพย์โสนา วันนี้หนูจะมา present การเลือกซื้อขนม หนึ่งดูปริมาณ สองดูฉลาก หวานมันเค็ม สามดูวันหมดอายุ สี่ ดูปริมาณเอ่อ ดูปริมาณ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเนตรพิหอมโตวันนี้จะมาแนะนำนมค่ะ อันแรกจะเป็นชื่อสินค้า อันที่สอง อย.ค่ะ อันที่สามปริมาณสุทธิสองร้อยมิลลิลิตรค่ะ อันที่สามส่วนประกอบน้ำนมโคหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันที่สี่คำแนะนำในการบริโภค นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียธิดาโลจันทร์
พูดดัง ๆ ไม่ได้ยินเลย
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้จะมานำเสนอการเลือกซื้อสินค้าค่ะ อย่างแรกคือ วันเดือนปีที่ผลิต สองวันเดือนปีที่หมดอายุ สามคำเตือน ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะวันนี้หนูจะมา present เรื่อง มันฝรั่งทอดรสเผ็ดค่ะ อย่างแรกจะเป็นชื่อสินค้า น้ำหนัก ปริมาตรสุดลิตร อันนี้จะเป็น สี่สิบ กรัมค่ะ และอย. ข้อมูลโภชนาการ ฉลากหวานหวานมันเค็มค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนรินทิพย์ อสินะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นลิควิดอันนี้นะคะ อันดับแรกต้องมีชื่อสินค้า แล้วก็วิธีใช้แล้วก็ เอ่อ ผลิต นะคะ แล้วก็ต้องมีตรงนี้นะคะ ต้องเป็น เลขสิบสาม หลักนะคะ แล้วก็ต้องมีอย. มีราคา มีคำเตือนนะคะ ขอบคุณค่ะ